เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่หลาย ๆ คนตกใจมาก ๆ เลยนะคะ หลังจากที่คุณแพรวาณิชาภัทรนะคะ ล่าสุดเนี่ยได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วนะคะ กับสาเหตุการเลิกรากันค่ะ กับคุณหน่องธนาในครั้งนี้อ่ะทั้งหมดนะคะจะอธิบายว่ายังไงแล้วก็เลิกรากันมานานแล้วถึงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
จริงค่ะ จบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ ตั้งแต่19มีนาค่ะ เข้ากันไม่ได้ค่ะ หมายถึงว่าเราพยายามปรับกันแล้วมาหลายรอบแล้วมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่า มันไม่มีทางไปต่อแล้วอะค่ะ อ๋อเรื่องเวลาไม่ใช่ค่ะเพราะว่าพอเราทำงานตรงนี้ด้วยกันมันเหมือนแบบเขาไปทำงานเราก็เข้าใจเราไปทำงานเขาก็เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของเวลา หนูรู้สึกว่ามันเป็นครั้งที่ยากที่สุดในตั้งแต่หนูมีความสัมพันธ์มาค่ะคือมันยากตรงที่ว่า หนูรู้สึกว่าการจะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนโดยที่เรายังรู้สึกรักเขามากๆมันยากมากเหมือนกันก่อนหน้านี้หนูค่อนข้าง อ่อนแอมากแต่ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบ โชว์ให้ทุกคนเห็นค่ะก็เลยรอวันที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอเคเราพร้อมที่จะพูดแล้วคือที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ถ้าตอนนี้หนูนึกย้อนไปหนูก็ไม่เสียใจที่ได้คบกับเขาค่ะมันจริงๆหนูว่ามันเป็นถ้าโอกาสจะกลับมา return หนูว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าแค่ตอนนี้เหมือนเวลา timing ที่เราเจอกันมันยังไม่ใช่อะ แต่ถ้าในอนาคตแบบ5ปีหรือ10ปีถ้ากลับมาแล้วเรามาเจอกันใน timing ที่ใช่มันก็อาจจะใช่ค่ะหนูเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ซึ่งมันอาจจะประหลาดสำหรับคนหลายคนแต่สำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่า แฟนเก่าก็คือคนคนหนึ่งที่รู้จักเราดี ในช่วงเวลาหนึ่งของเราเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาเราได้ค่ะซึ่งระหว่างหนูพี่บิ๊กไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ มันก็ตอบยากเพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดแต่ถ้าใครจะเข้ามาก็ตอนนี้หนูแบบค่อนข้างมีแบบ
กำแพง
คือไม่ใช่ก็เป็นกำแพงแต่ว่าเป็นกำแพงที่แบบหนูตอนนี้หนู เป็นความแบบรักตัวเองค่อนข้างสูงอาจจะต้องแบบถ้าจะเข้ามาก็ต้องสู้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะก็ดูเข้มแข็งขึ้นแล้วในระดับหนึ่งนะคะสำหรับคุณแพรวาก็สาเหตุที่เลิกรากันมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริง ๆ แต่โหเราแบบ เข้าใจความรู้สึกนี้นะ
อืม
ว่าเขาเลิกกันทั้งๆที่ยังรักอยู่เนี่ยก็ไม่ได้มี
ค่ะ
ปัญหามือที่สาม
อืม
เรื่องของเวลารวมถึงเรื่องของการที่บอกว่าเอ๊ะแพรวากลับไปคบกับแฟนเก่าหรือเปล่าทั้งหมดไม่ใช่
อืม
นะคะก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเหมือนกัน
ใช่นะคะเออนะอะส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่เลยละกันคุณผู้ชม
นะคะ